หมู่บ้านแม่สาใหม่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นี้ เป็นหมู่บ้านชาวเขาแห่งแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมถึงในหมู่บ้าน การเสด็จพระราชดำเนินเมื่อปลายเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่มีรับสั่งเรียกว่าการไปเที่ยวครั้งนั้นเอง ที่เป็นจุดกำเนิดโครงการหลวง การทรงงานพัฒนาชีวิตชาวเขานับสิบสิบปี เพื่อยุติการปลูกฝิ่นและพลิกฟื้นผืนดินกว่าแสนไร่ ให้กลายเป็นถิ่นปลูกพืชแปลกใหม่นานาพันธุ์ พืชเมืองหนาวที่คนไทยอาจไม่เคยคิดมาก่อน ว่าจะสามารถเติบโตได้ จนกลายเป็นผลผลิตอาหารเลี้ยงชีวิตไทยในทุกวันนี้ ที่เห็นนี้คือกาแฟพันธุ์อาราบิก้า พืชต่างถิ่นจากแดนไกลอีกชนิดหนึ่ง พระราชทานความช่วยเหลือ ส่งเสริมให้ชาวไทยภูเขานำมาปลูกทดแทนฝิ่น พร้อมกันนั้น โปรดให้นักวิชาการปรับปรุงจนได้พันธุ์ที่สามารถต้านทานโรคราสนิม ซึ่งเป็นโรคระบาดกาแฟในเขตร้อนชื้นเช่นประเทศไทย และวันนี้กาแฟพันธุ์อาราบิก้าเป็นที่นิยมปลูกกันอย่างกว้างขวาง เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคเหนือ นอกจากนี้โปรดให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหกศูนย์ สนับสนุนช่วยเหลือให้ความรู้เกษตรกรในการนำวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นเช่น ฟางข้าว เศษต้นถั่วเหลือง หญ้าแฝก เศษไม้ยางพารามาเป็นวัสดุเพาะเห็ดชนิดต่างๆ ทั้งเห็ดพื้นบ้านและเห็ดพันธุ์ใหม่ๆ เช่น เห็ดนางรมภูฏาน เห็ดเป๋าฮื้อ เห็ดหลินจือ เห็ดโคนญี่ปุ่น จนปัจจุบันเป็นอาหารและสร้างรายได้เลี้ยงชีวิตเกษตรกรในทุกภูมิภาค ยิ่งกว่านั้น มีพระราชดำริเพิ่มเติมในการส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้าใจด้านการตลาดและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ในรูปเกษตรอุตสาหกรรม ดังเช่นโครงการหลวงจัดให้มีระบบการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในชื่อทะเบียนการค้าที่พระราชทานว่าดอยคำ พร้อมทั้งจัดตั้งโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปขึ้นห้าแห่ง ในพื้นที่ใกล้กับแหล่งผลิต เพื่อการแปรรูปผลิตภัณฑ์ออกจำหน่าย เฉกเช่นเดียวกัน มีพระราชดำริให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ศึกษาค้นคว้าการสร้างโรงหีบน้ำมันปาล์มขนาดเล็ก ที่นิคมสหกรณ์อ่าวลึกจังหวัดกระบี่ เพื่อศึกษาการสกัดน้ำมันปาล์มและแปรรูปผลผลิตเพื่อการบริโภค ตลอดจนเป็นต้นแบบโรงงานขนาดเล็กที่ช่วยแก้ปัญหาการตลาดให้เกษตรกรสวนปาล์มภาคใต้ เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมุ่งมั่นพัฒนาให้ผืนแผ่นดินไทย เป็นแหล่งผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหาร พร้อมกันนั้น ทรงส่งเสริมให้เกษตรกรไทย มีความรู้เท่าทันเทคโนโลยีและการตลาด เพื่อสร้างระบบการผลิตอาหารของประเทศที่มั่นคงก้าวหน้า ดังความตอนหนึ่งในพระราชดำรัสที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับการเกษตรนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน ต้องผลิต ต้องดัดแปลงจำหน่าย และบริโภค คือใช้ ถ้าตลอดทางไปได้ด้วยดี ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความตั้งใจดี ด้วยหลักวิชาการที่ดี ทุกคนก็ได้ประโยชน์ และทำให้ส่วนรวมของเรามีความมั่นคงได้